สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Midnight ใน MnightStudio อีกเช่นเคย นะครับ วันนี้ตอนนี้ผมก็เป็นจอมเวทเต็มตัวแล้วนะ ถือดาบด้วยถือกระทา แต่อีกข้างนึงก็ยังควักดาบคู่ออกมาสู้ได้นะ ที่ใส่ชุดนี้นะครับ มันถึงจะบางแต่ว่าพอดีผมรี status แล้ว <laughs> ตัวมันหนักไง เอาเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้นะครับผมจะพามาหา หยาดน้ำแห่งดวงดารา นะครับ ก็คือเป็น ของที่ไว้ใช้ไถ่โทษ NPC นะก็อย่างไอมันจะมีผู้หญิงคนนี้ที่ใส่หมวกคล้ายๆกับผมเนี่ยพอดีผมเคยตีเขาไปไง น่าจะมีคนเคยลองทำแล้วบ้างแหละ เพราะว่าบางทีเราตี NPC แล้วเราได้อาวุธได้ของใช่ไหมล่ะแล้วก็ลองตีแม่งซะเลย ทีนี้ <laughs> ตีปุ๊บแล้วไอ้นี่มันหายไป ทีนี้เราจะไถ่โทษเขานะครับ ก็คือเวลาเราจะไถ่โทษ เราต้องไปที่โบสถ์ผูกชะตานะครับ นี่นะครับเป็นวิธีการไถ่โทษนะครับ ที่โบสถ์ผูกชะตา เนี่ย ตรงโบสถ์ผูกชะตานะ มันจะมีบ่อน้ำอยู่ที่มีรูปปั้นถือถ้วยนะครับ นี่ครับ ตรง คุณตาเต่านะ ตรงผู้เฒ่าเต่า นี่นะครับ จะมีตรงนี้นี่ครับให้กดไถ่โทษนะครับ เห็นไหมใช้หยาดน้ำแห่งดวงดาราไถ่บาป นะครับ แต่ว่าเราไม่มีนะครับ ตอนนี้ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีหาหยาดน้ำแห่งดวงดารา วิธีหาก็คือเราต้องลงไปเมืองใต้ดินนะครับ แต่ไม่ใช่ที่เราไปหาธนูนะ จะเป็นตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกันเลย นะครับเดี๋ยวเรามาร์กไว้ก่อนก็ได้ปึ๊บ เราจะว้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่ราบสูงทางตะวันออก ก็ถ้าขี้เกียจเดินนะผมก็ขี้เกียจเดินเหมือนกัน <laughs> เราก็ว้าเอาเพราะว่าเป็นคนขี้เกียจยังไงล่ะ โอเค แล้วก็ เรียกม้าจ่า โอเคครับ ก็จะตรงนี้เลย ก็จะมียามเฝ้าอยู่นะครับ โอ้ ไม่ต้องสนใจก็ได้ครับผม เราเข้าไปเลยครับ เราวิ่งข้ามยามมาเลยนะ จะไปสู้นะ ไม่ไหวนะ โหดเกิน บอกเลย โอเค พอเราลงมา เราก็รอสักพักหนึ่งมันก็ลงช้าเหมือนกับ ที่แม่น้ำฟิโอล่านั่นแหละครับ <laughs> แต่อันนี้ลงเร็วกว่านะผมว่า อันนั้นคือช้ามาก บอกเลย โอเคครับ แม่น้ำเอนเซลนะครับ เดี๋ยวเราบันทึกพรก่อนนะฮะ การตายนะฮะ โอเคครับต่อมาเราก็ วิ่งครับผม โอเคเราไปทางซ้ายนะครับ วิ่งยาวเลยครับวิ่งยาวเลยใครจะเคลียร์ดันนี้ก็ได้นะครับ แต่คลิปนี้ผมจะวิ่งนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันโหดแค่ไหนนะครับ แต่ว่าแนะนำให้วิ่งนะครับ โอ้โหเฉียวตูดกูนิดเดียว หิ่งห้อยสีเงินนะครับแล้วเราก็ซ้ายอีกทีครับ ซ้ายอีกทีขึ้นตรงนี้ครับผม โอเค โอ้เฮ้ยเฮ้ยเจ็บนะเจ็บนะ โอเคนะครับจำได้นะครับซ้ายนะครับ แล้วก็ขวาครับแล้วก็ซ้ายอีกที วิ่งทะลุรังมดไปเลยครับเลยราชินีไปเลยครับ เจ็บอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวซดยาก่อนเพราะว่าตัวผมมันบางแล้วไงตอนเนี้ยคือเราไม่ได้ใส่ชุดอัศวินแล้วอะครับ โอเคพอเราโผล่มาตรงนี้นะครับ นี่ครับผม ซากโบราณสถานราชวงศ์อูนนะครับ ให้เราชิดซ้ายนะครับมีเสาอยู่ตรงนี้นะครับ วิ่งมากลางๆเสานะครับ โดดลงไปตรงแง่งหินตรงนี้นะครับผม โอเค เราก็จะกดค้นซากนะครับเราก็จะได้หยาดน้ำแห่งดวงดาราแต่ตรงนี้ครับยังมีอีกอันหนึ่งให้เราโดดลงไปเหมือนเดิมปั๊บ ไม่ต้องสู้กับมอนนะครับปล่อยมันกิ้งไปครับ เราวิ่งทะลุไปเลยครับผม วิ่งครับกลิ้งกลิ้งเหมือนมันเลย โอเคครับเราวิ่งทะลุไป เห็นตรงนู้นไหมครับตรงนู้น เราวิ่งไปถึงฟากกันนู้นเลยครับ เราเก็บของให้เรียบร้อยนะครับ อุ้ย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 โอ้โห อ้า อ้า ระวังครับระวังครับ วิ่งทะลุบอสไปเลยครับผม ไม่ต้องไปสนใจครับ เราวิ่งเลยเข้ามาเลยครับ แล้วเราก็จะเจอพ่อค้าคนนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเจอแมปด้วยนะครับ โอเคเราก็จะได้แมป จุดนี้นะฮะเดี๋ยวเรา พูดคุยกับพ่อค้าก่อน
Is someone there? A customer?
นะครับ มาซื้อของเหรอ
Well, how long?
น่าคิดถึงวันเก่าๆจริงนะฮะนี่ครับผมก็จะมีหยาดน้ำแห่งดวงดาราอีกอันหนึ่งนะครับก็ซื้อมานะครับมีของแล้วก็ซื้อมานะครับ เฮ้ยเท่าสงครามสูญสลายนะครับเอาไว้รู้สึกว่าจะเอาไปก๊อปปี้เท่าสงครามนะ โอเค เท่านี้นะครับเราก็จะได้หยาดน้ำแห่งดวงดาราแล้วนะครับ โอเคนะครับได้ที่ราบสูงเอนเซล แม่น้ำเอนเซลนะครับ กด Y กลับมาชั้นบนนะครับสำหรับ PC นะแล้วก็กลับมาที่โบสถ์ผูกชะตาอีกครั้ง นะครับ ตอนนี้เรามี2อันแล้ว เดี๋ยวผมขอ reset ก่อน reset ก่อน โอเค เราก็เข้าโบสถ์ผูกชะตามาเลยนะครับ เราก็คุยกับบ่อน้ำเหมือนเดิม NPC ที่เราฆ่านะครับ คือฆ่าแล้วตายจะไม่สามารถคืนชีพได้นะครับ แต่ว่าตัวที่เนี่ยหนีไปหรือว่าผิดใจกันอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเราเจอหน้าเขาเขาตีเราอะไรเงี้ย ก็ยังไถ่โทษได้นะครับ โอเคครับ กดใช้หยาดน้ำครับผม บาปของท่านได้รับการให้อภัย เรียบร้อยครับ เท่านี้นะครับ ก็เป็นการไถ่โทษ NPC นะครับ ที่เราเคยทำร้ายเขาไป นะเดี๋ยวเรากลับไปอยู่ที่ห้องใต้ดินในซากเมืองนะครับ ดูว่าจอมเวทหญิงคนนั้นยังอยู่หรือเปล่านะครับ ที่ผมทำอันเนี้ย เพราะว่าเห็นไหม เขากลับมาแล้วนะครับ ที่ผมต้องทำอันนี้เพราะว่า ผมเล่นสายเวทนะครับ แล้วพอดีผม จะต้องตามหาชุดอาซูนะครับ ก็คือตอนนี้ผมมีเวทอาซูอยู่กับตัวนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่นะ เพราะว่าช่องไม่พอนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะพาไปหา เป็นไอเทมที่ชื่อว่า หินความทรงจำนะครับ เอาไว้เพิ่มช่อง skill นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่ามันหาที่ไหน ส่วนใหญ่คนก็จะได้2อัน เพราะว่าอันนึงมันซื้อได้อีกอันนึงมันได้ตามเนื้อเรื่อง นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปแล้วนะครับ ครับ สวัสดีครับ